ดูคิดถึงแม่มากครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ดูครับคิดถึงแม่มาก ดูสิดูสิ ดูหาเพื่อนเล่น หาเพื่อนครับหาเพื่อน หาเพื่อนเล่นครับเด็กดื้อของเรา ตอนเช้าครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ ลมพัดอย่างแรงพายุนะครับเหมือนกับพายุเข้าเลยนะครับผม ลมเนี่ยเข้า พายุแรงพัดอย่างแรงครับเหมือนกับพายุเข้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมดูครับ ลมแรงมากครับลมแรงมาก ตื่นเช้ามาใบบุญก็ทักทายเลยครับทักทายเลยนะครับทักทาย FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับวันนี้สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันอยู่ที่ศูนย์ช้างวังทองอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลยตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆพาออกจากบ้านไม่ได้เดี๋ยวจะพาวิ่ง นะครับเดี๋ยวสายๆพาไปวิ่งออกกำลังกายครับ อันนี้ก็เอาลงปล่อยให้เล่นก่อนเพราะว่า ลมแรงครับลมแรงใบบุญจะคึกเป็นพิเศษหน่อยวันนี้ นะครับ เด็กดื้อของเราจะคึกหน่อยนะพี่น้องวันนี้คึกมากๆ นะครับชอบมาก เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบลูกบอลมาก เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบเล่นลูกบอลนะครับดูครับเป็นเด็กที่ มีพรสวรรค์เรื่องลูกบอลมากนะครับ ลูกบอลเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับ เรื่องลูกบอลเนี่ยที่หนึ่งนะครับเล่นที่หนึ่งนะครับ มีพรสวรรค์เรื่องเล่นลูกบอลมากนะครับ แล้วก็ร่าเริงมากถ้าเจอลมแบบนี้ใบบุญเนี่ยนะครับ เลี้ยงบอลเก่งด้วยนะครับผม ดูครับ ความน่ารักของใบบุญตอนเช้าๆครับผม จะทานอย่างเดียวครับจะทานอย่างเดียวเลยนะครับดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหาเรื่องเราโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับ ความสุขของใบบุญไม่เหมือนที่อื่นเขาครับไม่เหมือนใครนะครับ เป็นความสุขที่เรียบง่ายนะครับยังไงก็ได้นะครับ ใบบุญเนี่ยไม่เรื่องมากนะแต่ว่าซนมาก นะครับ เล่นยังไงก็ได้ขอให้ได้เล่น ดูครับเลี้ยงบอลดูครับเลี้ยงบอลดูครับทักษะการเลี้ยงบอลดูครับ ดูครับดูทักษะการเลี้ยงบอลไม่ให้ลูกบอลออกไปจากบ้าน เลี้ยงสลับขาได้ เลี้ยงหลบลูกบอลซ้ายขวาได้ นะครับ เป็นเด็กที่อัจฉริยะครับ ดูครับมีอะไรถอยไปดูอะไรถอยไปตั้งหลักอะไร ดูสิมีอะไรมีอะไรมีอะไรน่าสงสัย แม่ตื่นมาก็ทำความสะอาดตอนเช้าครับก็มาถึงก็ทำความสะอาดอย่างเดียวครับดูแลช้างนะครับ บรรยากาศตอนเช้าของเราก็ประมาณนี้ทุกเช้านะครับผมดูแลกันไปนะครับ เพราะว่า ทุกเชือกนั้นนะครับผมอยู่ ด้วยกันที่นี่เน้นอาหารครับเน้นอาหารก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับเน้นอาหารนะครับ นี่ครับพยายาม หาเพื่อนเล่นพยายามหาเพื่อนเล่นด้วย พยายามจะเรียกร้องความสนใจ หิวน้ำหิวน้ำบอกเล่นบอลมาเหนื่อยหิวน้ำดูครับดูครับ ดูทำดูทำสิ ดูทำเข้าสิ ไม่เจอแค่วันสองวันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะ ใบบุญเนี่ย ถ้าไม่เจอวันสองวันเนี่ยร่างกายสภาพร่างกายจะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เราจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับผม เนี่ยครับ แม่ก็จะป้อนน้ำให้นะครับตอนเช้า ลมแรงครับวันนี้ลมแรงมากนะครับ ทั้งลมทั้ง ดูครับดึงน้ำไปเล่นแล้วหาเรื่องแล้วทีนี้กำลังหาเรื่องแม่แล้ว อยู่ประมาณนี้นะครับ แม่ก็จะล้างหน้าให้ตอนเช้านะครับ จะล้างหน้าให้นะครับ ดูครับดูครับง่วงครับดูไม่ยอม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 จะล้างหน้าหนี น้ำไม่ยอมไม่ยอมจะให้ล้างหน้าให้ดูสิ เอาน้ำไปด้วยจะไปทำอะไรโอ้เป่าเล่น เป่าเล่น เล่นซนซนดูสิ นะครับความน่ารักของใบบุญนะครับ ตอนนี้ถ่ายความน่ารักให้ชมครับเดี๋ยวตอนสายๆ จะมีความสนุกให้ชมกันเยอะครับวันนี้นะครับ มีอะไรมาให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าตอนเช้านี้โชว์ความน่ารักให้ดูก่อนสำหรับใบบุญนะครับผมดูครับดูครับดูครับ เรื่องที่แกล้งเรื่องแกล้งแม่ถนัด เรื่องแกล้งถนัดเรื่องแกล้งคนถนัด นะครับแม่ก็จะล้างหน้าให้ตอนเช้าก่อนครับให้สดชื่นนะครับ ชวนแม่เล่นบอลนะครับชวนแม่เล่นบอลด้วย นี่ครับ ธรรมชาติสร้างสิ่งสวยงามเสมอครับ เป็นยิงใบบุญเช่นกันธรรมชาติสร้างขึ้นสวยงามเสมอนะครับ ก็ขอบคุณ FC ท่านการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่มอบความสุขให้เรานะครับผมขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า บุญ ไอ้บุญ สวัสดีจ้า นะครับนี่บุญของเราสวัสดีครับ Thank you very much for watching นะครับผมขอบคุณครับ